สวัสดีพี่ๆครับ ความรู้มีไว้แบ่งปันครับ วันนี้เป็น อีกวันครับ อีกคลิปหนึ่งที่ลูกสาว มาประกอบปลั๊กไฟครับ ใช้เอง อ่ะ ก็เนี่ยครับ งวดก่อนเขาประกอบไว้ สองตัวครับ แล้วก็งวดนี้เป็น สี่รูแบบ ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าหน่อย มาเราเริ่มต้นเลยครับ เดี๋ยวเรา มาดูขั้นตอนการประกอบครับ ซื้อมาประกอบเองถูกกว่าครับ อ่า ดูนะฮะ มันจะมี อันนี้ผมซื้อมาแพงนิดนึงครับ เพราะว่าเราเลือกเอาทองเหลืองข้างในแข็งแรงครับ เวลาถ้าเราซื้อแบบถูกมานะ เวลาเราประกอบ ใช้ หรือว่าเราไปซื้อตามร้านทั่วไปครับ เรามาใช้ มันจะหลวม มันจะชอบหลวมชอบ ใช้ใช้ไม่เท่าไหร่ก็เสียบไฟติดติดดับดับครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะ เนี่ยผมซื้อมา แล้วก็เอามาประกอบเป็นชิ้นๆ เห็นไหมครับ ปลั๊กไฟเรามันจะมีตัว L กับตัว N ข้างหลังเหมือนกันครับ อ่ะ มา เดี๋ยวให้ลูกสาวประกอบให้ดูครับ ผมเตรียมอุปกรณ์ไว้เขาครบทุกอย่างแล้ว อ่ะ วิธีการประกอบครับ ความรู้มีไว้แบ่งปันครับ อ่ะ ดู ตัวนี้เป็นอะไร
ตัว N ค่ะ
อ่ะ N ยึดเลย แล้วก็ ตัวนี้ต่อเลยก็ได้ลูก L อ่า L ฝั่ง L นะครับ เสียบรูไหนก็ได้ N ก็คือ N L ก็คือ L ไม่ใช่ปัญหา อ่า แน่นยัง
โอเค
แน่นไหม
แน่นค่ะ
อ่า แล้วเราก็เอาอีกตัวมานะครับ อีกตัวมาเหมือนกัน ทีนี้เรามาดู ว่าเราต่อยังไงอ่า
คือ N
N ตัวไหน N N เข้ากับรู N L เข้ากับรู
N
L ครับเพราะ
อันนี้ก็ N
อ่า โอเค N เข้ากับ N L เข้ากับ L อ่า เข้าพร้อมกันครับ ให้ลึก โอเค แล้วยึดเลยครับ อ่า ยึดเลย อันนี้วิธีการต่อง่ายๆนะครับ น้องๆ ถ้าอยู่ ใกล้ผู้ปกครองหรือว่า คิดอยากทำเองก็ มีผู้ปกครองคอยดูแบบนี้ก็ปลอดภัยนะครับ รับรอง แค่เราไม่ต่อ N ไป L L ไป N ไม่มีปัญหาครับ N ก็คือ N L ก็คือ L ยังไงก็ไม่มีช็อตครับ อ่า ยึด อ่า โอเค ง่ายๆครับ อันนี้ฝึกไว้ฮะ แม่บ้านก็ทำได้ครับ ผู้หญิงก็ทำได้ครับ อันนี้ให้ลูกสาวก็ทำครับ ให้เขาประกอบเอง เราสอนเขา โอเค แล้วก็เดี๋ยวก่อนลง ตัวนี้ อ่า แล้วก็ไปเสียบ บล็อกเลย ตัวนี้ผมซื้อมาก็ไม่กี่บาทนะครับ ตัวนี้เป็นยาง อ่า เห็นไหมฮะ มันเป็นยางแล้วผมรู้สึกว่ามันได้มาตรฐาน คือเราไปวางตรงดินตามดินชื้น หรือว่าไปวางตามพื้นเรามีน้ำเปียก พื้นกระเบื้องยังไง ผมว่าไม่มีรั่วแน่นอนฮะ หนามาก ชอบครับ ผมคิดว่าเออเราซื้อมาประกอบเองน่าจะแข็งแรงกว่า โอเค แล้วก็แหย่เข้าไปครับ คือเราวัดตัดไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ให้ลูกสาวก็ประกอบ กดเข้าไปแน่นๆหน่อย โอเค อ่า สายทุกวันนะฮะ อันนี้เป็นสาย สอง สองคูณสองจุดห้า นะครับ ก็อันดับมันจะมีสีแค่สอง สองสายนะฮะ ก็จะมีสีดำ แต่ถ้าเป็นสายรุ่นใหม่ก็จะเป็นสี
ฟ้า
ฟ้าครับ ตัวนี้จะเป็นสีเทา สีน้ำตาล อ่ะ พูดง่ายว่าสีน้ำตาล แต่เนี้ยเขาเป็นสายรุ่นเก่าครับ ก็ตัวนี้จะเป็นสีดำ ตัวนี้จะเป็นสีแดง แต่ว่าอันนี้เป็นสาย อันนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นสีเทา เทาก็เท่ากับแดง
สีอะไรก็ได้
อ่ะ ง่ายๆครับ อ่ะ อันดับแรกเลย เส้น อ่า น้องบิดก่อน ต่อยังไงก็ได้ครับ แล้วก็ อ่า เราบิดให้มันเข้าล็อกครับ แล้วก็กดไว้ กดนิดนึงครับ อ่า โอเค เราแน่นแล้ว แล้วก็อันดับแรกครับ สีดำต่อเข้ากับ N ไว้ก่อนเลย
คือ N
อ่า เห็นไหมฮะ มันตรงเนี้ยมันจะมีเขียนบอกตรงกริดบอกเราเลยว่าคือตัว N อ่า คลายออกมาครับ แล้วก็เอาดำเสียบเข้ากับ N โอเค แล้วก็เสียบเข้าแน่นแล้วมือกดไว้ครับ อืม มือกดไว้ปั๊บ ยึดเลยครับ อ่า หมุนไปตามนาฬิกาฮะ ยึด ยึด ให้แน่นมือ
โอเค
แน่นไหม อ่า โอเค เราจะคอยเช็คครับ แล้วอีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นตัว L L อ่า
ตรงนี้คือ L
ฝั่งโน้นก็ได้ลูก อ่า ฝั่งไหนก็ได้ อ่า ขอให้เป็นตัว L นิวตันกับไลน์ อ่า อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นตัว L อ่า กดแล้วนิ้วกดไว้ครับ ตัว L ความรู้ไม่มีสิ้นสุดครับ ขอให้เป็นแม่บ้านหรือเป็นผู้หญิง เราก็ทำได้ครับ ฝึกเอาไว้ แน่นไหม เช็ค อ่า ทุกอย่าง อ่า เช็คก่อน ทุกอย่างแน่นไหม สีนี้
แน่นค่ะ
พวกสายที่เราต่อแรกๆแน่นไหม
แน่นเอียะ
อ่า ง่ายๆครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไป อ่า ปลั๊กวางครับ
ปึ๊บ
เราก็ดูนะฮะ ถ้าเราวางแบบนี้ไม่ได้ เราก็ต้องดูอีกทางนึง อ่า แบบนี้ได้ แบบนี้ปั๊บ อ่า แบบนี้ได้ อ่า เอาบล็อกมา หรือใส่ที่นี่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวกลับข้างลงอ่าโอเค ปั๊บ เอฟอ่าแล้วกดเข้าไปวางวางเข้าไปเบาๆวางเข้าไปจับนี่ไว้อ่ามือออก อ่าแค่นี้ครับ ข้างในแข็งแรงหมดแล้ว อ่ะน็อต ตัวนี้ผมซื้อมาห้าบาทครับ ใส่ถุงห่อละห้าบาท ตั้ง น็อตในตรงครับ แล้วก็ หมุน ถ้าเราต่อ ไม่มีต่อบวกกันยังไงก็ไม่ไม่มีช็อตรับรองได้เลย โอเคแล้วก็มุมนี้ อันดับแรกคือต้องเช็คว่าสายที่เราเสียบเข้าไปที่เราต่อแน่นแค่ไหนครับ อันดับแรกคือต้องแน่นไว้ก่อนนะครับมาตรฐานไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อน โอเคอ่ะเร็วเลยลูก ขอบคุณพี่ๆนะครับที่ติดตามเพราะว่า YouTube ของผมที่ผมทำอ่ะ ผมไม่เน้นว่าผมซ่อมรถหรือว่า อะไรนะครับผมทำอะไรได้แล้วมีความรู้ที่อยาก แบ่งปันพี่ๆผม ให้พี่ๆดูหมดนะครับ อย่างน้อยก็เรา ได้แบ่งปันความรู้กัน การศึกษาไม่มีสิ้นสุดครับ ผมทำได้นี่ผมก็ได้ความรู้มาจากพี่ๆเพื่อนๆอีกทีนึงฮะ ที่เราไปเห็นเขาทำ เขาสอนเรามาแล้วเราก็เอาวิชาตรงนี้มา แนะนำเพื่อนๆต่อเผื่อเพื่อนๆอยากทำตาม นะผมเชื่อนะว่ายังมีหลายๆคนที่ก็ชอบอยากลงมือทำเองทุกอย่างอ่ะ แล้วมาตรฐานอย่างอ่ะดูก่อน โอเคแข็งแรงแล้ว แข็งแรงแล้วนะฮะก็คือน้องยึดเรียบร้อยแล้วอ่าแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเรามาดูตรงนี้ครับอ่ากดเข้านิดนึงลูก ดึงดันสายนี้เข้านิดนึงอ่าแน่นแล้วโอเคแน่นแล้วยึดเลย ตัวนี้ก็ไม่กี่บาทครับ ยึดยึดซ้ายขวาพร้อมกัน อ่าต่อไปเดี๋ยวเราก็มาประกอบท้าย ที่เสียบปลั๊ก ตัวนี้ผมใช้สายแค่สองเส้นนะครับก็จะมีอีกตัวหนึ่ง อ่าแน่นไหมโอเคลองดึงดูจับแล้วดึงดูโอเคมาตรฐานก็มันจะมีตัวมีเบเกอร์นะครับจะมีเบเกอร์อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมต้องไปเดินหาซื้อมาก่อน ตัวนั้นเนี่ยผมคิดว่า แพงกว่านี้นิดนึง แต่เพราะมันมีตัวเบเกอร์ตัดไฟอีกตัวหนึ่ง ตัวนั้นผมยอมรับว่าได้มาตรฐานกว่าตัวนี้อีก เดี๋ยววันไหนว่างๆครับ ผมไปซื้อมา เดี๋ยวมาประกอบแล้วเอามาให้เพื่อนๆดู ว่ากันต่อกับเราไปซื้อเซฟกว่ากันเป็นร้อยเลยนะครับ เราซื้อมาเป็นเซต ที่เขาประกอบไว้แล้ว กับที่เราซื้อเป็นอย่างๆมาประกอบถูกกันร้อยกว่าบาท เกือบสองร้อยเลยนะครับ กล้าพูดได้เลยว่าถูกใช้ได้เลย แข็งแรงเหมือนกัน อ่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนน้องต่อที่ขั้วครับ ขั้วเสร็จปลั๊ก อ่ะ ขั้นตอนแรกครับ บิด อ่าโอเค แล้วก็ทำโค้งๆไว้ก่อนลูก อ่า โอเค อีกสองอันเลย ทีเดียวจบเลย แล้วก็รอใส่ อ่ะ สิบนาทีแล้ว ปึ๊บ อีกฝั่งหนึ่ง เวลาเราขันมันจะได้ไม่ ไม่ไหลตาม ดึงออก อ่า โอเค เดี๋ยวก่อน จับให้มันในนี้ก่อน ปึ๊บ บีบนิดนึง อ่ะ ขันเลย ใส่เวลาเราหมุนเนี่ย เวลาเราหมุนไป อ่า เห็นไหมฮะ มัน มันจะไม่ตาม แน่นปึ๊ก โอเค อีกทางนึง อ่า
ไข่
คลายก่อน
มา
คลายออกมาอีก ปึ๊บ อ่ะ ไขควงกดกดหน่อยๆก็ได้ โอเค อ่ะ มา แล้วก็ยึดเลยครับ แค่นี้ฮะ จบแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> ลืม น้องลืมใส่ตัวนี้ครับ ไม่ <laughs> เป็นไรครับ เดี๋ยวแกะออกมาใหม่ ดีนะ เห็นก่อน
เออเออ
อ่ะ คลายทั้งสองข้างเลย ก็คือตัวนี้จบแล้วนะครับ ไม่มีอะไร คือประกอบเสร็จแล้ว นี่ครับผมชอบตรงนี้คือมันหนาแล้วไม่ต้องกลัวน้ำเข้าหรือไม่ต้องกลัวว่ามันจะโดนความชื้นเลยนะครับ แข็งแรงมาก อ่า เดี๋ยวให้น้องใส่นี่ไปก่อน โอเค ดึงไปไกลหน่อยก็ได้ลูก อ่า โอเค แล้วก็ต่อใหม่ แค่นี้ฮะ ตัวเนี้ย ทองเหลืองในเนี้ย มันแข็งแรงแล้วมันทำให้เวลาเราเสียบเข้าเสียบออกเรื่อยๆเนี่ย เนี่ย พวกเนี้ย เวลาเราเสียบเข้าเสียบออก เราดึงเข้าดึงออกเรื่อยๆ ตรงเนี้ยมันจะชอบหลวม พอหลวมเสร็จเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับ เดี๋ยวติดเดี๋ยวดับ น่ารำคาญครับ ถ้าเราซื้อเอาที่มันแพงหน่อย แต่เราซื้อมาประกอบเองพวกเนี้ยถูกกว่ากันเยอะครับ ในเพจขาย สามสี่ร้อย เราซื้อมา ถูกกว่า แต่ว่าจะแพงก็แค่สายเนี่ยฮะ สายแพง เพราะสาย ถ้าเราซื้อเป็นเม็ดจากเขาก็จะแพงนะ อ่า เดี๋ยวมาดูการประกอบต่อ โอเค ขันเลย อ่า ได้ครับ มายึดเลย โอเค ยังไม่ชำนาญแต่ก็เราคอยดูเขาครับ อ่า โอเค จับไว้ เนี่ยฮะ แค่นี้เอง ไม่มีอะไรเลยฮะ เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวให้เขาประกอบเสร็จ เดี๋ยวเราไปดูว่า ปลั๊กที่เขาต่อเองจะใช้งานได้ไหม อ่า แล้วก็กดครับ กดเข้าไป ทีละข้าง
ไม่มีแรง
อ่ะ โอเค แค่นี้ฮะ จบแล้ว อ่ะ มือถือไปลองให้ ต่อให้พี่ๆก็ดู อ่ะ แล้วนี่ด้วย อันนี้ไปด้วย อ่ะ โอเค เอาพัดลมมาใกล้ๆกัน จะได้มองชัดๆ อ่า เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาสามารถต่อแล้วเป็นไงผลงาน เสียบปลั๊กละ โอเค หนึ่ง รูที่หนึ่ง รูที่สอง จะได้แล้วครับ มา รูที่สาม อ่า เดี๋ยวดึงออก เดี๋ยวรูที่สี่ร้อยพัดลมมัน นิ่งกว่านี้ก่อน โอเค เดี๋ยวต่ออีกทีรูที่สี่ครับ อ่า เรียบร้อยครับ อ่า ขอบคุณพี่ๆก็ด้วยครับที่ติดตาม อ่า สวัสดียัง ขอบคุณยัง ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ๆครับที่ติดตามนะฮะ ขอบคุณมากๆครับ ความรู้เรามีไว้แบ่งปันนะ เราก็มีอะไรเราก็แบ่งปันความรู้กันไปครับ ขอบคุณมากครับ